ใครยังไม่ดูตอนเก่าไปที่เพลย์ลิสต์วันโง่ๆได้เลย มีอยู่สองตอนสามตอนไปดูเลย
เรานี่ก็อยู่กับไอ้ปีศาจมานานละ บ๊ายบายเจ้าปีศาจ ไปเจอกันใหม่ขโมยเลไปกินทั้งสองสามอัน อุ้ยนี่ก็ตีนเขาแล้วเฮ้ยขนาดเมือง วิ่งมาก็เหนื่อย หาเมืองไม่สินี่เมืองแล้วแต่ว่า ร้านอาหารล่ะโอ้ยนั่น คุ้นๆอีกแล้วไงชื่อป้ายก็แปลกๆ ถึงแล้ว เข้ามาในร้านแล้วไอ้ บรรยากาศร้านเหมือนร้านสองร้านที่แล้วเลย
อ้าวยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้านี่นะคุ้นๆนะเหมือนไม่ได้เจอกันตั้งนาน
อ้าว คุณก็เสียคุ้นๆเหมือนกันแต่หน้าไม่คุ้นเลย
อืมแต่ว่าคุณเนี่ย ผมเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาคุณอย่างมากเลยนะผมว่าคุณเนี่ยต้องเป็น
อ๋อผมจำได้แล้ว ไอผมที่ผมมาร้านผิดใช่ไหมอ่ะไอที่ผม กินของเผ็ดของคุณไปอ่ะ แต่แต่วันเนี้ยผมไม่อยากกินเผ็ดแล้วนะผมไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย ผมไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าจริงๆร้านอาหารเผ็ดผมก็เจ๊งแล้วล่ะเพราะว่าคุณมาตอนนั้นนะ
แล้วว่าแต่วันนี้ฉันจะกินไอติมบ้างอ่ะ กินของ
ได้สิเพราะผมคุณทุเลือกร้านถูกจริงๆเลยนะเพราะตั้งแต่ที่ผมร้านเจ๊งไปเนี่ย
ว่าถึงร้านถูกว่าเจ๊งเลิกร้านเลย
เพราะผมเนี่ยที่ผมร้านเจ๊งไปผมก็ได้เปลี่ยนร้านละผมแหละตั้งร้านค้าใหม่เป็นร้านขายไอติมพอดี ได้บอกเลยนะบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวก็ได้เจ๊อีกรอบ
<laughs> มึงไม่ต้องพูดเป็นร้านได้ไหมโง่ <laughs> ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นร้านไอติมสุดหรูครับ
เราว่าแต่ ขอแบบไอติมแพงสุดเลย
ได้เลยครับโอ้โหคุณเลือกถูกจริงๆเลย บอกแล้วตอนนี้ไอติมที่ผมเพิ่งได้มาผมเพิ่งได้มาจาก ไอติมจากดาวอังคารครับตอนนี้แพงที่สุดในร้านของผม
อือ ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ แพงที่สุดก็ราคาหกสิบบาท หกสิบบาทแพงสุดแล้ว
แต่ผม
เลี่ยมทองเนี่ยเลี่ยมทอง
แต่ว่าผมนั้นเห็นในใบปลิวคุณบอกว่าไอติมแพงสุดสามล้านใช่เหรอครับ
โอ้ไอ้นั้นอันนั้นสามล้านไปถึงสามล้านกีบอะครับ
เออก็ได้ เออแล้วแต่ของล่ะครับของที่ผมสั่งไว้น่ะอยู่ไหน
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมต้องทำการเตรียมของแป๊บนึงเพราะของเนี้ยหกสิบบาทสำหรับเราถือว่าแพลตตินัมมากครับมันถือว่าเลอค่ามาก
หกสิบสหรัฐใช่ไหมคุณ
โอ้หกสิบกีบครับ
เอ้า
หกสิบกีบ ถือว่าแพงมากใช่ไหมครับ
ไม่น้อยสลึงอีก
นี่ครับได้ที่เรียบร้อยแล้ว
ไหนครับ
นี่
อะไรเนี่ย
มันคือแม็กนั่มทองคำครับ
มันก็แค่แม็กนัมธรรมดาไม่คุณ
แต่คุณไม่เคยได้ยินหรอครับมันคือไอติมที่แกะยากสุดในยุทธภพนี้
อ่ะลองดู
นี่ครับช้อนมีสองช้อนให้เลือก
ช้อน
ก็เหมือนกันหมดอะ
ผมเอาช้อนนี้ดีกว่า อ่า โอ้ยนี่
มึงมึงแล้วมึงแกะไงมึงเนี่ย <laughs> มึงโง่กินกินช้อนเข้าไป
อ่ะนี่คือช้อนใช่ไหมเขาเข้าว่าแกะยากใช่ไหมอะไรเนี่ย แกะยากแล้วเหรอ มันแกะยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ผมก็ไม่รู้หรอกครับเพราะผมก็เป็นแค่คนขาย ไม่ไม่เคยลองกินด้วยคนขายก็จนไม่มีตังค์ซื้อครับ ช้อนรั่วแล้วครับเชื้อโรคโควิดครับมึงทิ้งไปเบอร์ มีช้อนสำรองครับ
ก็ได้ครับ ช้อนนี้ก็ทิ้งไว้เพื่อความแน่ใจว่าเราจะไม่หยิบช้อนเดิมเพื่อมากิน
เผลอๆช้อนนี้ก็ร่วงอีกมึงก็ไม่ต้องแดกละเงี้ย คือมึง
แกะ แกะยังไงวะเนี่ย
คือมึงรีบแกะสักทีกูอยากเห็นมึงหน้าตาไอติมเหมือนกัน
แกะยังไงไม่รู้จะแกะไม่เป็นเลย
<laughs> เป็นไงครับแกะยากไปแล้วครับ
อะไรวะเนี่ยโอ้ย
เขาบอกกันว่านะครับอะไรที่มันแกะยากเนี่ยข้างในมันต้องเลอค่าและอร่อย
อะไรเนี่ยเฮ้ยฉีกมาได้เลย What
เห็นไหมแกะง่ายเหมือนกันนะเนี่ย มึงทำอะไรมึงเนี่ย
นี่มันกัน แล้วนี่อะไรเนี่ย เข้าไว้คลิกเหรอกดไม่มีอะไรเลยอ๋อแล้วกด โอ้
โอ้โห อะไรเนี่ยถึงไอติมป่ะเหรอ
มันมันแตกแล้วอ่ะ
ไหนนี่นี่คือไอติมเหรอเนี่ย
อืม
คนขายก็งงคนขายไม่เคยกิน <laughs> คนขายไม่เคยกินไหนดูดิ
ว้า
ลูกค้าครับเป็นไงบ้างครับรีบสั่งมากินสิครับลูกคนขายอยากรู้
โอ้
อืม เป็นไงครับหกสิบหกสิบสลึง
ผมได้กลิ่นออยช็อกโกแลตมากครับแล้วกลิ่นอะไรวานิลาแล้วก็กลิ่นออยของไอติมแล้วก็กลิ่นออยของความเย็นของไอติมแล้วก็กลิ่นออยของ ช็อกโกแลตเย็น
มึงพูดมากกว่ามึงอธิบายเร็วๆดิ อืม อร่อยไหมครับเนี่ย
ความกรอบของช็อกโกแลตที่ทำมาจากเนื้อเอเลี่ยนนี่กรอบมากเลยครับ
มึงบอกตอนไหนว่าเนื้อเอเลี่ยน ฮะ
เหมือนไอ้วานิลานี่ก็เป็น
อันนี้เนื้อตัวเฮ่
ที่เอเลี่ยน
เนื้อเอเลี่ยนตรงไหน เนื้อตัวเฮ่เลยนะ
อืม
เนื้อตัวเฮ่ถ้าบอกเนื้อเอเลี่ยน
อืม นะครับเนื้อตัวที่นั้นได้ทำการ
นะ
ได้กรอบมากเลย
อืมมึงมึงกินแล้วคนคนอื่นอิ่มไปแล้ว <laughs> ไม่อยากกล้าไม่กล้ากินต่อ
ทำไม
กินเหมือนหมูเหมือนหมากิน
ไม่กล้ากิน
นะครับรีวิวไอ้คนที่ว่าว่าควรซื้อดีไหมครับแม็กนัมอะไรเนี่ยแม็กนัมอะไรเนี่ยแม็กนัม หรือแม็กนัมอะไรวะอยากรู้
แม็กนั่งกระป๋อง
งั้นกระป๋อง ไปแกะนี่นะครับ เออโรซ่า แล้วกระป๋อง โรซ่าแช่ฟรีซ แล้วก็กินครับ <laughs> ขำเลยขำเลย เอามึงบ้ากินมาม่าเผ็ดนิดมาม่าเผ็ดจะไม่หาย มาม่าเผ็ดจะไม่หาย มาม่าเผ็ดจะไม่หาย เห็นพื้นบ้านกูหมดแล้วเนี่ยอย่าหลุดจากฉากเขียวสิ อย่าหลุดจากฉากเขียวเห็นพื้นบ้านกูหมดแล้ว อย่าเห็นพื้นบ้านกู แม่ง บ้านกูยิ่งโสโครกอยู่
ขำต้องขำด้วยเนี่ย
แม่ง
ทำขำง่ายจังวะ
อ่ารีบๆเข้ามาในฉากเขียวเดี๋ยวคนอื่นเขาคิดว่ามันออกออกจากร้านอาหารสุดหรูไปแล้ว อะไรอะไรอะไร อะไร
คนดูเยอะเมาเกา
กิน เลอะเลอะตูดกันหมดแล้วเนี่ยเก้าอี้กูเนี่ยมึงเลอะขนาดไหนมึงเช็ดเช็ดนี่ โอ้โหมึงเกียอธิบาย
ร้านอาหารของหรู
ร้านอาหารสุดหรูนะ มึงกินยังไงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
ฮะอะไรเนี่ยแม่งกิน
คือ
กินก็เละเทะชั้นต่ำ ชั้นต่ำไม่บอกมากินร้านอาหารสุดหรู
ไม่ เจ้าคุณหมายถึงว่าแม่อยู่อยู่หมายถึงว่า ร้านอาหารหรูๆใจก็ยืนโต๊ะ
ชั้นต่ำไม่บอกกินร้านหรูเลยเว้ยมึงอะ
หมายถึงว่าไม่ฟังก่อน เมื่อกี้ผมบอกว่าร้านอาหารหรูๆใช้เก้าอี้เป็นโต๊ะอ่ะเก้าอี้เป็นโต๊ะอ่ะ
อะไรไม่เคยเห็นเหรอร้านสุดหรูต้องมีการตัดเปลี่ยนแปลงบ้างดิ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือโต๊ะไม้สักทองนะรู้ป่ะเนี่ยฮะ
ฉันตับ
พอทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ร้านสำหรับคนเฒ่า
ไปแล้วไปแล้ว